นี่เป็นครั้งที่สอง ที่มาบ้านแม่แฝด ทำไม รู้สึกไม่มั่นใจเลย ยศ คือ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะสบายใจได้
จำได้ครั้งแรกที่มาบ้านแม่
อะไรนะ นี่เธออายุมากกว่าลูกชายฉันตั้ง5 ปี ตอนเธอโตจนเข้าโรงเรียนได้ ลูกชายฉันเพิ่งเกิด
แม่
เงียบไม่ต้องพูด
แล้วนี่ บ้านเธอประกอบอาชีพอะไรหรอ
พ่อแม่ฉันเป็นครูประถมนะคะ
ลูกชายฉันอายุยังน้อย จะคบหากันฉันไม่ว่า แต่เรื่องแต่งงาน ฉันยังไม่เห็นด้วย รอไปก่อนสักอีก 2-3 ปี ค่อยมาว่ากันใหม่ ยศ กินข้าวเสร็จ ส่งคิมกลับบ้านเลย
ผมมาแล้วครับแม่
อ้าวมากันพอดีเลย
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าลูก
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนูคิม โอ้ยไม่เจอตั้งนานหนูมาถึงพอดีเลยกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ แม่มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะแม่ แต่คิดไม่ถึงว่าครั้งนี้แม่จะดีกับฉันมาก ไม่คิดว่าแม่จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนขนาดนี้
ยศพาคิมมากินข้าวเร็ว
ครับพี่
ไปกันเถอะลูกมาเถอะมาเถอะไป ของอร่อยทั้งนั้นเลยหนูต้องชอบแน่ๆกินเยอะๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้าเลยนะ ตื่นเต้นที่ยศจะพาคิมมาบ้าน
คิม พ่อแม่หนูว่างเมื่อไหร่อ่ะนัดเจอกับแม่หน่อยนะลูก แม่ว่าจะคุยเรื่องแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราวไปอ่ะ
ค่ะแม่
เนี่ยแม่ไปดูบ้านมาให้แล้วด้วยนะ ตั้งใจจะซื้อให้เป็นเรือนหอ จากบ้านไปที่ทำงานเดินทางสะดวกมาก
ลูกสองคนนี้ยิ่งดูยิ่งเหมาะสมกันนะ แต่ยศ อายุก็ไม่น้อยแล้วนะลูก รีบแต่งงานรีบมีหลานให้แม่นะ แม่อยากอุ้มหลานเต็มทนแล้วอะ
ครับแม่
เอ้ามาทานข้าวกันนี่ลองชิมอันนี้ดู
นี่ เดี๋ยว ทำไมรอบนี้แม่เธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะ
สงสัยแม่กลัวไม่มีใครเอาลูกชายแม่ละมั้ง
เอาดีๆเกิดอะไรขึ้น
คือ
เขาอายุมากกว่าแกไม่พอ ฐานะทางบ้านก็สู้เราไม่ได้ แม่ไม่เห็นด้วยเรื่องของแกสองคน แล้วแม่ก็ไม่มีวันยอมให้แกแต่งงานกันด้วย
พี่ว่ายศเชื่อแม่เถอะนะ เป็นเลิกกับคิมซะ
ถ้าแกไม่เลิก ก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ แล้วไม่ต้องกลับมาบ้านหลังนี้อีก
พี่ว่ายศเชื่อแม่เถอะนะ เป็นเลิกกับคิมซะ
ถ้าแกไม่เลิกก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่แล้วไม่ต้องกลับมาบ้านหลังนี้อีก
เป็นเลิกกับคิมซะเลิก
ก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ฉันว่าแม่
เลิกกับคิมซะ พูดอะไรสักอย่างสิยศ
ที่จริงแล้ว ก่อนที่ผมจะรู้จักกับคิม ผมแอบชอบผู้ชายมาโดยตลอด
ยศ
เฮ้ย เราไปบอกแม่อย่างนั้นได้ยังไงอะ
ผมแค่หาวิธีที่จะปกป้องคุณ รักษาคุณไว้ ไม่งั้น แม่กับพี่โบก็ขัดขวางเราสองคนสิครับ
จริงเลย แล้วที่บอกว่าชอบผู้ชายก่อนจะเจอเรานี่เรื่องจริงปะ
แล้วคุณคิดว่าไงอ่ะ
นี่